มาละเด้ออ้ายแคนบอกข่าว เรื่องราวข่าวกระชับฉับไว ทันเหตุการณ์ข่าวรัฐบาลไทย ทันเหตุการณ์ข่าวสารทั่วไป
อยู่กับอ้ายแคนในช่วงของอ้ายแคนบอกข่าวเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องครับกรมประมงได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาและปรับปรุงพันธุ์สัตว์น้ำโดยเฉพาะชนิดพันธุ์ที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจเพื่อที่จะยกระดับการผลิตของเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์น้ำของประเทศไทยปัจจุบันกรมประมงมีความพร้อมและก็ศักยภาพการผลิตสัตว์น้ำสายพันธุ์ใหม่เพื่อกระจายสู่เกษตรกรทั้งหมดหกสายพันธุ์คือปลานิลจิตรลดาสามเป็นพันธุ์ปลานิลที่ได้รับการปรับปรุงพันธุ์อย่างต่อเนื่องด้วยวิธีการคัดเลือกแบบหมู่จนได้สายพันธุ์ที่มีอัตรารอดและให้ผลผลิตสูงมีลักษณะเด่นส่วนหัวเล็กตัวหนาเนื้อแน่นปลานิลจิตรลดาสี่ก็เป็นพันธุ์ปลานิลที่ได้รับการปรับปรุงพันธุ์โดยวิธีการคัดเลือกจากการประเมินค่าการผสมพันธุ์ของน้ำหนักเพื่อให้ได้ผลผลิตสูงปลาหมอชุมพรหนึ่งเป็นปลาหมอพันธุ์ไทยที่ได้รับการปรับปรุงพันธุ์จากปลาหมอพันธุ์เพาะเลี้ยงของภาคใต้โดยวิธีการคัดเลือกแบบหมู่สี่รุ่นเพื่อให้ได้สายพันธุ์ที่มีการเจริญเติบโตได้ดีให้ผลผลิตสูงแล้วก็มีอัตราการเจริญเติบโตสูงกว่าปลาหมอสายพันธุ์เดิมครับนอกจากนี้ยังมีปลาตะเพียนขาวนีโอเมนครับเป็นพ่อพันธุ์ปลาตะเพียนขาวเพศผู้ที่ได้รับการพัฒนาจนสามารถนำไปผสมพันธุ์กับแม่พันธุ์ปกติและให้ผลผลิตเป็นลูกปลาตะเพียนขาวเพศเมียกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ผลผลิตมากกว่าการเพาะเลี้ยงปลาตะเพียนขาวแบบรวมเพศกุ้งขาวสิชนหนึ่งเป็นกุ้งขาวแวนนาไมที่ผ่านการปรับปรุงพันธุ์และพัฒนาจนได้สายพันธุ์ที่มีอัตราการเจริญเติบโตเพิ่มขึ้นสามารถเลี้ยงได้ทุกพื้นที่ชายฝั่งของประเทศไทยกุ้งก้ามกรามมาโครหนึ่งเป็นกุ้งก้ามกรามที่ได้รับการปรับปรุงพันธุ์จากพ่อแม่พันธุ์กุ้งก้ามกรามสายพันธุ์เดิมที่ปลอดจากเชื้อนะครับหากเกษตรกรมีความสนใจเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสายพันธุ์ดังกล่าวสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หน่วยงานผลิตหรือกองวิจัยและพัฒนาพันธุกรรมสัตว์น้ำตำบลคลองห้าอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีครับโทรศัพท์หมายเลขศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ สี่ เจ็ด หก ศูนย์ สี่ วันนี้อ้ายแคนบอกข่าวลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ